สวัสดีค่ะนักเรียนและท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเป้าหรือครูจันเพญเอมโคกสูงค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ ค่ะสำหรับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั้น เราสามารถจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตได้เป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์ค่ะ และกลุ่มที่ 3 กลุ่มไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มพืช กลุ่มพืชนั้นนะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ทานตะวัน เฟิร์น ไผ่ และมะเขือเทศค่ะ ส่วนกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์นั้นเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สามารถเคลื่อนไหวได้ เคลื่อนที่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ แมวที่อยู่ตามบ้านเรานะคะ เสือค่ะ ปลาค่ะ ดาวทะเลนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ค่ะ กลุ่มไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต บางชนิดสร้างอาหารเองได้ บางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้ บางชนิดย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่น บางชนิดเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น แบคทีเรีย เห็ด ไวรัส ในปัจจุบันนี้ก็จะพบว่าเชื้อไวรัสนะคะโคโรนาหรือโควิด -19 ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคโควิดที่ทำให้เราได้มีการจัดการเรียนการสอนในแบบนี้ค่ะ หรือราขนมปังนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจันเพญขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย